สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับ รับชมพระเครื่องในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผมพระรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับผม ก็มีชื่อรุ่นว่ารุ่นเบ้าทุบมหาลาภนะครับ ออกวัดช้างให้โดยตรงนะครับ ปีสี่สิบ นี่ก็จะเป็นเนื้อนวะนะครับกล่องก็จะเป็นแบบเปิดฝายกขึ้นมาแบบนี้นะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้รุ่นกฐินปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ แปดพฤศจิกายน สองห้าสี่ศูนย์นะครับ เนื้อนวะนะครับ แล้วก็องค์นี้มีใบเกียรติบัตรประจำองค์ด้วยนะครับผม นี่นะครับ ใบเกียรติบัตรรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทวดวัดช้างให้เบ้าทุบรุ่นมหาลาภนะครับ บรรจุผงว่านหลวงพ่อทวดรุ่นแรกปีพศสองสี่เก้าเจ็ด ของอาจารย์ทิมนะครับ เนื้อนวะสร้างจำนวน หนึ่งหมื่น องค์พิธีปลุกเสกนะครับหนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ณ อุโบสถวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับ สมทบทุนก่อสร้างนะครับอาคารพยาบาล ตึกหลวงพ่อทวด เพื่อสงเคราะห์ผู้เจ็บป่วย เอ่อผู้เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับและ สมทบ ทุนสงเคราะห์ผู้เจ็บป่วยที่ยากไร้ ขอให้ท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละเทินนะครับ หมายเลขประจำองค์พระ สองแปดเก้าสี่ ก็เป็นการ์ด <coughs> แบบแข็งนะครับ เป็นการ์ดแบบแข็ง แล้วก็มีการปั๊มประทับตาวัดด้วยนะครับกันปลอมนะครับอันนี้เป็นหมึกนะครับผม ก็องค์นี้มาครบสูตรนะครับ นี่ เป็นรูปหล่อโบราณอุดผงเก้าเจ็ดนะครับเนื้อนวะ เดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบออกมาให้ชมนะครับ เนื้อนวะโลหะองค์นี้ก็หล่อออกมาได้ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ เป็นพระหล่อ นะครับลอยองค์ เบ้าทุบมหาลาภนะครับ พิธีการปลุกเสกเนี่ยก็ปลุกเสกที่วัดช้างให้อย่างยิ่งใหญ่นะครับโดยมี ท่านอาจารย์นองนะครับวัดไซขาวเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกนะครับผม <coughs> ก็จะมีการต่อโค้ดนะครับที่สังฆาตินะครับ แล้วก็มีการ รันหมายเลขนะครับ ตอกหมายเลขประจำองค์พระนะครับ สองแปดเก้าสี่ เมื่อกี้ก็บัตรนะครับ ก็สองแปดเก้าสี่นะครับผม นี่นะครับ เทียบขนาดสักนิดนึงนะครับ เทียบขนาดกับเตารีดพิมพ์ใหญ่ เอ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ ชึบ อุดผงเก้าเจ็ดนะครับ เนื้อนวะ แล้วก็รุ่นนี้นี่พิธีใหญ่นะครับ ท่านอาจารย์นองวัดทรายขาวเป็นประธานในพิธีปลุกเสกนะครับ ต่อโค้ด เถาะมหาพรหมที่สังคตินะครับ เยี่ยนไฟนิดนึงนะครับ ขออภัย ดีแล้วไฟจะแรงนะครับ ตรงนี้หล่อสวยนะครับ เม็ดตาติด เส้นสายนะครับ จมูกโด่งเฟี้ยวเลย เม็ดตาติดดีนะครับ ใบหูติด ที่ลำตัวนะครับ เดี๋ยวผมปรับไฟนิดนึงนะครับ รู้สึกโอ้โห จะ แรงนะครับ ทำให้ส่องยากนะครับ ฐานบัว หัวเข่าฝั่งนี้นะครับ นี่เส้นสาย ที่หน้าแข้งนะครับ มือติดชัดเลยนะครับ เล็บมือยังติดเลย ประคตนะครับ สังคติ ตรงนี้หน้าสวยนะครับ มาที่ด้านหลัง ดำๆออกแดงๆนะครับ ตรงนี้เข้มดี นี่นี่เป็นลายมุ้งด้วยนะครับ ชืบ ฐานบัว เบ้าทุบมหาลาภนะครับ ฐานเขาจะกลมๆแบบนี้นะครับ โค้ดเลขนี้เป็นเลขตอกนะครับ สอง แปดเก้าสี่ บรรจุผงว่านปีเก้าเจ็ด อันนี้มีรูปถ่ายด้วยนะครับ ที่นะครับ อาจารย์วัดนะครับ ผมเจ้าวาด เอ่อวัดช้างให้ ตอนปี สี่สิบ นะครับ ท่านบรรจุด้วย ตัวท่านเองเลยนะครับ มีเอกสารยืนยันนะครับ ว่าบรรจุผงว่านรุ่นแรกปีพศสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ หล่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ เจาะนะครับ แล้วก็ปั้นนะครับ แล้วก็หยอดลงไป แล้วก็ท่านก็บรรจุด้วย กาวร้อนนะครับ ปิดนะครับผม เนี่ยเราได้มวลสารดีๆไปแฝงนะครับ มีเอกสารยืนยันชัดเจนนะครับ นี้สวยมีกล่องเดิม ก็สำหรับองค์นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ องค์นี้นะครับ ผมเปิดราคานะครับ ไว้ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจก็โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด นะครับ ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับ รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่องอีกมากมายเลยนะครับ เชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่ สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอ อนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ